สรุปผลการดำเนินงาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนาโยง ประจำเดือนเมษายน 2565 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนาโยง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.มีผลการดำเนินงานดังนี้ การจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนาโยง ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้ผู้ที่ขาดโอกาส พลาดโอกาส และด้อยโอกาสทางการศึกษา ได้เข้าถึงการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โดยผู้อำนวยการจุฑามาศแก้วมี ได้มอบหมายให้ครูกศน.ตำบลดำเนินการประชาสัมพันธ์และรับสมัครนักศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2515 ในทุกตำบลของอำเภอนาโยง งานการศึกษาต่อเนื่อง โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ การออกกำลังกายด้วยผ้าขาวม้า จัดกิจกรรมเพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของตนเองในชีวิตประจำวัน และสามารถเลือกกิจกรรมการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัย ซึ่งจัดกิจกรรมในทุกตำบลได้อย่างเหมาะสมกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย กศน.อำเภอนาโยง เป็นเจ้าภาพจัดประชุมสัญจร ผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษาสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ครั้งที่ 3/2515 ประจำเดือนมีนาคม 2515 ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอนาโยง กิจกรรมการฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากร มีดังนี้ วันที่ 9-11 เมษายน 2515 ผู้อำนวยการจุฑามาศแก้วมีและบุคลากร เข้าร่วมโครงการสนับสนุนการลงพื้นที่ศึกษาดูงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญและประชุมเสวนาร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ณ สำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ วันที่ 8-19 เมษายน 2515 ครูซิติยาวาวันมาแซะ เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ณ สถาบันกศน.ภาคใต้ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา วันที่ 20-22 เมษายน 2515 บุคลากรกศน.อำเภอนาโยง เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานและการจัดการเรียนรู้ สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ณ โรงแรมเรือรัศดา อำเภอเมือง จังหวัดตรัง วันที่ 26 เมษายน 2515 บุคลากรกศน.อำเภอนาโยง ได้ร่วมจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ 129 ปีสภากาชาดไทย ณ หาดปากเมง อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง วันที่ 29 เมษายน 2515 นางคนึงนิดหนูนุ่ม ครูกศน.ตำบลนาข้าวเสีย รับการประเมินกศน.ต้นแบบ 5D Premium Plus ณ กศน.ตำบลนาข้าวเสีย และนายโชติมาเกตดำ ครูกศน.ตำบลโคกสะบ้า รับการประเมินกศน.ต้นแบบ 5D Premium ณ กศน.ตำบลโคกสะบ้า ทั้งหมดนี้เป็นกิจกรรมที่ดำเนินงานในเดือนเมษายน 2565 กศน.อำเภอนาโยง ขอขอบคุณผู้อำนวยการจุฑามาศแก้วมี คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา และทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ